อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆ ทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ เราได้มาเจอกันแล้วนะคะ พร้อมที่จะร่วมกันเข้ามานั่งสงบจิตสงบใจที่จะฟัง คำป่าวประกาศขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และอ่านพระวจนะของพระองค์ในแต่ละวันแต่วันในยามเช้า ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 10 อย่าให้เราบ่นเหมือนอย่างคนในพวกเขาได้ทำแล้วต้องพินาศด้วยองค์เพชฌฆาต ฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 28 29 เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นสะเทือนแล้ว ก็ให้เรามีใจขอบพระคุณ โดยเหตุนี้เราจึงนมัสการอย่างที่ชอบพระทัยของพระเจ้าด้วยความเคารพและด้วยความยำเกรง เพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ อาเมน ให้เรามา ฟังในคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ คำป่าวประกาศของพระเจ้า ผลของพระวิญญาณ ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้ข้าพระองค์เข้มแข็งขึ้น ด้วยฤทธานุภาพผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์ ที่อยู่ในข้าพระองค์ เพื่อพระคริสต์จะสถิตในใจของข้าพระองค์โดยทางความเชื่อ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ข้าพเจ้าจะไม่สนองตามความต้องการของเนื้อหนัง ข้าพเจ้าได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณ ดังนั้นข้าพเจ้าจะไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ ผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนโยน และการรู้จักบังคับตน อย่างนี้ไม่ใช่มีในธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นของพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าได้ตรึงเนื้อหนังของตนไว้ที่ บนกางเขน พร้อมกับตัณหาและความปรารถนาของเนื้อหนังแล้ว ข้าพเจ้าหว่านสิ่งที่ตอบสนองพระวิญญาณ ข้าพเจ้าจะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตา ต่อลูกทุกคนทำให้ ลูกทุกคนมีสุขภาพที่เข้มแข็ง ในฤทธานุภาพผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ในพวกเราทุกคน พระคริสต์สถิตอยู่ในใจของพวกเราทุกคนในทางความเชื่อ ลูกทุกคนจะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณขอพระเจ้าทรงสนองเนื้อหนังให้ลูกทั้งหลายที่จะ ได้นำพระวิญญาณ ของพระองค์ เข้ามาอยู่ใน ชีวิตของลูกทุกคน ผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความยินดีความสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนโยนรู้จักบังคับตนเรื่องนี้ ไม่มีพระบัญญัติพระธรรมบัญญัติห้ามไว้ ให้เรานั้นได้เชื่อมั่นในพระองค์เพราะว่าพระผู้เป็นเจ้าของ เพราะว่าลูกเป็นลูกของพระเยซูคริสต์ ได้ถูกตรึงเนื้อหนังไว้บนกางเขน พร้อมกับตัณหาและความปรารถนาเนื้อหนังได้หมดสิ้นไป เมื่อทุกคน หว่านสิ่งใด ตอบสนองพระวิญญาณ พระองค์ก็จะทรง ประทานสิ่งต่างๆให้เราเก็บเกี่ยวลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตา คอยบังคับลูกทุกคนและคอยดูแลทุกลูกทุกคนให้ได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตไม่มีอุปสรรคและปัญหาใดๆเกิดขึ้นในชีวิต ทุกคนเป็นลูกของพระองค์ที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครอง ลูกขอขอบพระคุณพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอให้พระองค์ได้เมตตาสงสารอวยพระพรให้ลูกได้รับพระคุณความรักเพิ่มเติมในใจลูกให้มากยิ่งขึ้นขออย่าให้ลูกมีใจแข็งกระด้างแต่มีใจที่ถ่อมยำเกรงพระองค์อยู่เสมอทุกวัน ขอพระ วิญญาณบริสุทธิ์เยียวยารักษาและฟื้นฟูจิตวิญญาณของลูกทุกคนให้เข้มแข็งและกล้าหาญ ขอทรงรักษาโรคต่างๆที่ซ่อนเร้นในร่างกายของลูกและทุกคนให้หมดไปขอแตะต้อง ลูกทุกคนด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระโลหิตของพระองค์ชำระลูก ให้บริสุทธิ์ ให้ลูกทุกคนมีสันติสุข มีความรักของพระองค์ บาปอันใดในร่างกายของลูก และทุกคนที่พ่ายแพ้อยู่ ขอให้ลูกมีชัยชนะเหนือบาปนั้น ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตา รักและเลี้ยงดูลูกทุกคนตลอดมา ทำให้ลูกและทุกคนในครอบครัวของลูกทุกคนมีความสุข มีกินมีใช้ ไม่อดอยาก ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกคนต้องการ พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงมีจิตใจเมตตาและเลี้ยงดูลูกทุกคนให้มีความสุขตลอดมา ลูกทุกคนจะขอเดินตามทางของพระองค์ ลูกทุกคนจะเป็นเกลือ เป็นแสงสว่าง เป็นท่อพระพรที่จะนำพาให้ทุกคนได้มารู้จักพระองค์ แต่ที่เขายังไม่รู้จักพระองค์ ให้เขานั้นได้เห็นความรัก ความยิ่งใหญ่ ความอัศจรรย์ที่พระองค์ได้มีต่อลูกๆทุกคน ลูกๆขอกราบขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ